สวัสดีครับ FC มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ 11 สิงหาคม 2566 สำหรับมื้อนี้ผมก็สินำสูตรดับหลักสิบล่าง หลักหน่วยล่างมาให้ FC รับชมนะครับเนาะ ก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนก่อน คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนแล้ว เราก็สิมาเบิ่งสูตรดับหลักสิบล่างก่อนครับเนาะ สำหรับงวดนี้ก็สิมีสูตรใหม่เพิ่มเข้ามาอีกสูตรหนึ่ง เพราะว่าสูตรเก่าก็มีหลุดไปหนึ่งสูตรครับเนาะ ก็เลยคำนวณขึ้นมาเพิ่มเติมใหม่อีกเป็นทั้งเบิดก็รวมห้าสูตร ทั้งสูตรเก่าที่หลุดไปนะครับเนาะ สำหรับสูตรแรกก็เดินดีนี่ครับ เดินดีเป็นสูตรเก่านะครับ เป็นสูตรเก่าของเฮา ยังเดินดีอยู่ ยังบ่หลุดสำหรับสูตรนี้นะครับเนาะ งวดที่ผ่านมาก็สองตัวล่างออกไปที่ 11 นะครับ ออกไปที่ 11 ออกเบิ้ลนะครับเนาะ มาเลขเบิ้ลนะครับ ดับไปที่เลข 4 ครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับเนาะ ผ่าน เพราะว่าตัวดับเฮาดับไปที่เลข 4 นะครับเนาะ งวดนี้เฮาสิมาเบิ่งวิธีคำนวณสำหรับสูตรนี้ วิธีคำนวณสำหรับสูตรนี้เฮาสิมาเบิ่ง วิธีคำนวณก็คือ เฮาสินำหลักหน่วยเลขหมุน หลักหน่วยล่างนะครับเนาะ ขออภัยนะครับ หลักหน่วยล่างมาบวกกันสองครั้งนะครับ หลักหน่วยล่างมาบวกกันสองครั้ง สำหรับงวดที่ผ่านมา เลขล่างออกไปที่ 11 เฮาสินำหลักหน่วยล่างก็คือเลข 1 นะครับ เลข 1 มาบวกกันสองครั้งครับ 1 บวก 1 ครับ 1 สำหรับสูตรแรก 1 บวก 1 ก็จะเป็น 2 ครับ ดับไปที่เลข 2 ครับ สำหรับงวดนี้ จะเดินต่อหรือไม่นะครับ ถ้าเดินต่อก็จะเป็นงวดที่ 65 ครับ เป็นงวดที่ 65 ถ้าเดินต่อนะครับ เดินมาแล้ว 64 งวดครับ สำหรับสูตรดับหลักสิบของเฮาก็ถือว่าเดินดีนะครับเนาะ เฮาสิมาเบิ่งสูตรดับหลักสิบอีกสูตรที่สองครับเนาะ สูตรที่สอง สำหรับสูตรนี้เป็นสูตรเก่าคือกันนะครับ เป็นสูตรเก่าที่งวดที่ผ่านมาดับไปที่เลข 9 นะครับเนาะ ดับไปที่เลข 9 งวดที่ผ่านมานะครับ เลขล่างก็ออกไปที่ 11 นะครับ ออกไปที่ 11 ตัวนี้เดินมาแล้ว 86 งวด อาจจะมีหลุดบ้างนะครับ แต่ก็ยังบ่ทันได้หลุดหลายครับ น่าจะบ่เกินหนึ่งงวดหรือสองงวดนะครับเนาะ ใน 86 งวดนะครับเนาะ ก็ถือว่าเดินดีนะครับ เท่าที่จำได้ครับ ดับไปที่เลข 9 เลขออก 11 นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ เดินดี เฮาสิมาตามในงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคมนะครับเนาะ ว่าสิได้ตัวใด สำหรับสูตรนี้ก็สิใส่หลักหน่วยล่างคือเก่านะครับ แต่ว่าหลักหน่วยล่างบวก 7 ครับ หลักหน่วยล่างบวก 7 1 บวก 7 นี่ครับ สำหรับสูตรนี้ 1 บวก 7 7 คงที่นี่ครับ บวก 7 คงที่ 1 หลักหน่วยล่าง 1 บวก 7 เป็น 8 งวดนี้ได้เลข 8 นี่ครับ ดับไปที่เลข 8 สำหรับสูตร จะเดินต่อหรือไม่ ถ้าเดินต่อก็จะเป็นงวดที่ 87 นะครับ ถือว่าเดินดีนะครับ แล้วงวดที่ผ่านมาก็เดินผ่าน เดินผ่านครับ งวดที่ผ่านมา ดับไปที่เลข 9 นะครับ นี่ครับ ดับหลักสิบล่างผ่านนะครับ หลักสิบล่างผ่านเนาะ ยังไม่สะดุดนะครับ เฮาสิมาเบิ่งสูตรที่สาม สูตรที่สามกันต่อ สูตรที่สามก็เป็นสูตรเก่าคือกันนะครับ เป็นสูตรเก่าคือกัน แต่ว่างวดที่ผ่านมาหลุด เดินมา 50 งวด เพิ่งจะหลุดนะครับ นะครับเนาะ หลุด เพิ่งจะหลุดงวดที่ผ่านมา สองตัวล่างออกไปที่ 11 หลุดเต็มๆนะครับ หลุดเต็มๆ งวดที่ 51 นะครับ งวดที่ 51 งวดนี้นะครับ ได้กากบาทนี่ครับ หลุดนะครับเนาะ งวดนี้หลุด เดี๋ยวผมติดกากบาท ผมสิทาเป็นสีแดงไว้ครับ งวดที่เขาหลุดนี่ครับ งวดที่หลุด เฮาสิมาเบิ่งงวดใหม่กันต่อว่าสิได้ตัวใดนะครับเนาะ FC ถ้าชอบสูตรนี้หรือว่าสิพักงานไว้ก่อนก็แล้วแต่ FC นะครับเนาะ แต่ว่าผมก็มาคำนวณให้เบิ่งคือเก่าครับ ถ้าว่าเชื่อสูตรนี้งวดนี้ก็เบิ่งไปแบบบ่ต้องใช้งานก็ได้นะครับเนาะ เบิ่งไปก่อนว่าเขาดับตัวใดนะครับเนาะ สำหรับสูตรนี้ก็สิใช้หลักหน่วยคือกันนะครับ หลักหน่วยล่างเหมือนเดิม บวก 9 1 บวก 9 นะครับเนาะ 9 คงที่ครับ 1 บวก 9 ก็เป็น 10 ได้ 0 ดับไปที่เลข 0 ครับ หลักสิบดับไปที่เลข 0 ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่ 52 จะเดินต่อหรือไม่นะครับ หรือว่าจะหลุดต่อนะครับ เฮาก็บ่รู้นะครับเนาะ เฮาสิมาเบิ่งสูตรใหม่ สูตรใหม่ที่ผมเพิ่งจะคำนวณขึ้นมาในงวดนี้ เป็นงวดแรกที่จะนำลงช่องนะครับเนาะ สำหรับสูตรนี้ก็เดินมาแล้ว 38 งวด เดินมาแล้ว 38 งวดยังไม่หลุดนะครับ เป็นสูตรใหม่เพิ่งจะคำนวณขึ้นมานะครับเนาะ เดินดีนะครับ เดินดี 38 งวดแล้ว เกือบ 2 ปีนะครับเนาะ สำหรับสูตรใหม่ของเฮานี่ครับ สูตรนี้เฮาสิใช้หลักแสนของรางวัลที่ 1 นะครับ ใช้หลักแสนของรางวัลที่ 1 บวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่ 4 นะครับ สำหรับงวดนี้หลักแสน หลักแสนก็คือเลข 2 นะครับเนาะ นี่ครับ หลักแสนคือเลข 2 หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่ 4 คือเลข 1 นะครับ ตัวสุดท้ายเลยนะครับ 2 บวก 1 2 บวก 1 2 บวก 1 ลงช่องเป็นงวดแรก เป็น 3 ดับไปที่เลข 3 นะครับเนาะ สำหรับงวดแรกจะเอาอยู่หรือไม่นะครับเนาะ ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่ 39 ครับ เพิ่งจะนำลงช่องเป็นครั้งแรกนะครับ เพิ่งจะนำลงช่องเป็นครั้งแรกนะครับ ผมทำสัญลักษณ์เอาไว้ทั้งข้างนี้ เป็นสูตรใหม่นะครับ เพิ่งจะนำลงช่องเป็นครั้งแรก ดับไปที่เลข 3 นะครับ เอาถือว่าเบิ่งสูตรสุดท้ายของเลขดับหลักสิบล่างนะครับ สูตรนี้ก็เคยหลุดมาแล้วนี่ครับ เดินมา 56 งวด หลุดหนึ่งครั้งนี่ครับ หลุดหนึ่งครั้ง ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ งวดที่ผ่านมาดับไปที่เลข 3 นี่ครับ เลขออก 11 สองตัวล่างออก 11 นี่ครับ ผ่านนะครับเนาะ ผ่านครับ ถ้าเดินต่อในงวดนี้สิเป็นงวดที่ 57 นี่ครับ เป็นงวดที่ 57 เฮาสิมาเบิ่งว่างวดนี้ได้ตัวใด เฮาสิมาเบิ่งวิธีคำนวณ วิธีคำนวณสูตรนี้สิใช้หลักร้อยบนบวกหลักสิบล่างบวก 2 คงที่นี่ครับ ผมก็ได้เขียนเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าถ้าตรงใดสูตรใดหลายตำแหน่งผมก็สิเขียนไว้เลยนะครับ เช็คไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ 4 บวก 1 เป็น 5 5 บวก 2 เป็น 7 งวดนี้ดับไปที่เลข 7 ครับ ดับไปที่เลข 7 ครับละ ดับหลักสิบล่าง สูตรที่ 5 นะครับ จะเอาอยู่หรือไม่นะครับละ เอาลุ้นกันในวันที่ 16 สิงหาคมนะครับละ เฮาสิมาเบิ่งสูตรดับหลักหน่วยกันต่อนะครับ สูตรดับหลักหน่วยสิมีอยู่สามสูตรนะครับละ จะมีอยู่สามสูตร สูตรดับหลักหน่วยครับ ดับหลักหน่วยล่าง สำหรับสูตรนี้ครับ สำหรับสูตรดับหลักหน่วยสูตรแรกก็ สูตรนี้ก็เป็นสูตรเก่าคือกัน เดินมาแล้ว 50 งวดนะครับเนาะ ครับ งวดที่ผ่านมาก็ออกไปที่ 11 นะครับ เป็นสูตรเก่าที่เดินดี ที่ยังเดินดีนะครับ ออกไปที่ 11 สูตรของเฮาก็ดับไปที่เลข 6 หลักหน่วยนะครับ ก็ผ่านนะครับ ผ่าน เฮาสิมาเบิ่งงวดวันที่ 16 สิงหาคมว่าสิได้ตัวใดนะครับ สำหรับสูตรนี้สิใส่หลักสิบ หลักสิบบน บวกหลักหน่วยบน บวก 3 คงที่นะครับ สามตำแหน่ง ผมก็เขียนเอาไว้เป็นที่เรียบร้อย สองตัวบนก็คือ 5 53 งวดที่ออกที่ผ่านมานะครับ 53 เลข 53 มาแล้วก็มาบวก 3 คงที่ครับเนาะ 5 บวก 3 เป็น 8 8 บวก 3 เป็น 11 ได้ 1 ครับเนาะ จะได้เลข 1 ดับครับ ดับหลักหน่วยครับ งวดที่ผ่านมาก็ผ่านครับ ดับหลักหน่วยล่างที่เลข 1 ครับเนาะ สูตรแรก เฮาสิมาเบิ่งในสูตรที่สอง สูตรที่สองกันต่อ สูตรนี้ก็เดินดีกัน นี่ครับ นำลงช่องมาก็เจ็ดงวดแล้วครับ เป็นสูตรนี่ครับ นำลงช่องเจ็ดงวดแล้วก็ผ่านนี่ครับ ครับเนาะ นี่ครับ เป็นงวดที่ 36 งวดที่ผ่านมา ออกไปที่ 11 นี่ครับ ก็ผ่าน สูตรของเราดับไปที่เลข 0 นี่ครับ ดับไปที่เลข 0 เป็นงวดที่ 36 นะครับเนาะ ผ่านนี่ครับ ก็ผ่าน เฮาสิมาเบิ่งงวดใหม่ ถ้าเดินต่อก็สิเป็นงวดที่ 37 นี่ครับ เกือบ 40 งวดแล้วนะครับเนาะ สำหรับสูตรนี้ วิธีคำนวณ เฮาสิใส่หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่สาม หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่สามบวกกันสองครั้งครับเนาะ นี่ครับ หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่สามก็คือเลข 7 นะครับ ที่ออก 387 เฮาสินำเลข 7 ไปบวกกันสองครั้ง นำเลข 7 บวกกันสองครั้ง 7 บวก 7 7 2 14 ได้ไปที่เลข 4 ดับไปที่เลข 4 หลักหน่วย นี่ครับ งวดที่ผ่านมาผ่านนะครับ ถ้าสีเขียวให้ฮู้ว่าผ่านนะครับ สีเขียวคือผ่าน คล้ายๆ กับไฟเขียวไฟแดงนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ถือสีเขียวคือผ่านนะครับ ผ่านมาแล้วนี่ครับ 37 งวดยังไม่หลุดเนี่ย ยังเดินดีอยู่นะครับ เอาถือว่าเบิ่งสูตรสำหรับหลักหน่วยมีอยู่สี่สูตรนะครับ ผมก็เว้าผิดตอนแรกว่าสามสูตร ที่จริงก็มีอยู่สี่สูตรนะครับ ขออภัย FC นะครับ เอามาเบิ่งสูตรที่สามกันต่อ สูตรดับหลักหน่วยนะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่เพิ่งจะนำลงช่องได้สองงวดนะครับ ก็ผ่านนะครับ งวดที่ผ่านมาดับไปที่เลข 6 นะครับ ดับไปที่เลข 6 เลขก็ออก 11 นี่สองตัวล่างครับเนาะ ผ่านนะครับ งวดที่ 24 ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่ 25 นะครับ ผ่านนะครับเนาะ ลงช่องสองงวดนะครับ เริ่มลงตั้งแต่งวดที่ออก 16/7 นะครับ เอาถึงมาเบิ่งวิธีคำนวณ วิธีคำนวณสำหรับสูตรนี้ ที่ใส่หลักสิบเลขหมุนครั้งที่สามบวกกันสองครั้ง หลักสิบเลขหมุนครั้งที่สาม ก็คือเลข 8 ที่ออก 387 เนี่ย เอาสินำเลข 8 มาบวกกันสองครั้ง นำเลข 8 มาบวกกันสองครั้งนะครับ 8 บวก 8 นะครับ 8 บวก 8 ได้เลข 6 เหมือนเดิม 8 2 16 ได้เลข 6 ได้เลข 6 เหมือนเดิมงวดนี้ เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็เลข 8 นะครับ งวดนี้ก็ได้เลข 8 คือเก่า หลักสิบเลขหมุนครั้งที่สาม ดับไปที่เลข 8 ได้ตัวเก่านะครับ จะเดินต่อหรือไม่นะครับเนาะ จะเดินต่อหรือไม่ งวดนี้ดับไปที่เลข 6 อีกแล้วนะครับ ผ่าน งวดที่ผ่านมาผ่านนะครับ เราจะมาเบิ่งสูตรสุดท้ายนะครับเนาะ สูตรสุดท้ายของดับหลักหน่วยล่าง สูตรนี้ก็เดินดีคือกันนะครับ แต่ว่าก็เคยหลุดมาหนึ่งครั้งแล้วนะครับ เคยหลุดมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับ แต่เขาก็เดินผ่านมาหลายงวดแล้ว หลังจากหลุดนะครับ เขาก็เดินผ่านมาหลายงวดแล้ว หลังจากที่หลุดไป เขาก็บ่ได้หลุดซ้ำแล้วละ งวดที่ผ่านมาดับไปที่เลข 6 คือกันนะครับ ดับไปที่เลข 6 ก็นะครับ เลขออกไปที่ 11 นะครับ ก็ผ่านนะครับเนาะ ก็ผ่านนะครับ ออกที่ 11 ก็ผ่าน เฮาสิมาเบิ่งงวดใหม่ เดี๋ยวผมขีดเส้นแป๊บหนึ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวเฮาจะมาเบิ่งสูตรนี้ว่างวดนี้ดับตัวใดนะครับ ผมก็ขีดเส้นเรียบร้อยนะครับ ขีดเส้นเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ สำหรับสูตรนี้ก็บ่ได้คำนวณนะครับ เฮาสิเอาหลักสิบเลขหมุนครั้งที่ 4 มาเป็นตัวดับเลยนะครับเนาะ นี่ครับ หลักสิบเลขหมุนครั้งที่ 4 งวดนี้คือเลข 0 นะครับ ที่ออก 601 เฮาสินำเลข 0 มาเป็นตัวดับนะครับ งวดนี้ดับไปที่เลข 0 นะครับ จะเดินต่อหรือไม่ ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่ 53 นะครับ ตรงนี้เป็นเลขล่างนะครับเนาะ สำหรับช่องนี้ก็คือช่องเลขล่างที่รอผลของงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคมนี่ครับ ยังบ่ออกนะครับเนาะ งวดนี้ดับไปที่เลข 0 นี่ครับ ดับไปที่เลข 0 ช่องนี้เป็นช่องดับนี่ครับ ช่องนี้คืองวดที่ 53 นี่ครับ สำหรับทุกสูตรที่ดับหลักสิบและหลักหน่วยทุกสูตรผมก็ได้เขียนไว้กระดาษแผ่นนี้แล้ว ถ้าเอฟซีชอบก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ สำหรับสูตรหลักสิบงวดที่ผ่านมาสูตรที่ได้เลข 0 นี่หลุดไปนะครับ ดับไปที่เลข 1 หลุดแล้วเนาะ งวดนี้เขาดับไปที่เลข 0 จะเดินต่อหรือไม่นะครับ ตามที่ผมเคยคำนวณมากะ ส่วนใหญ่เลขดับสิบ่หลุดซ้ำนะครับเนาะ ส่วนใหญ่เลยนะครับเนาะ ส่วนใหญ่สิบ่หลุดซ้ำ แต่ก็มีบางสูตรที่หลุดซ้ำอยู่ แต่ว่าก็น้อยที่สุดนะครับเนาะ ที่จะมี ส่วนใหญ่สิเดินต่อแล้วก็ไปได้สองสามงวดแล้วค่อยหลุดนะครับเนาะ ที่บ่ค่อยหลุดซ้ำต่องวดนะครับ สำหรับสูตรนี้ก็เคยหลุดมาแล้วคือกัน แต่ว่าหลังจากที่หลุดเขาก็เดินผ่านมาสี่งวดแล้วนะครับ วันนี้ดับไปที่เลข 7 นะครับเนาะ ถ้าเอฟซีชอบ สำหรับสามสูตรนี้ยังบ่หลุดนี่ครับ ที่ได้ 283 ยังบ่หลุด เป็นสูตรที่ยังเดินดีนะครับ ยังเดินดีอยู่ ยังไม่หลุดนะครับ แล้วก็หลักหน่วย สูตรดับหลักหน่วยก็เดินดีคือกันนะครับเนาะ สูตรดับหลักหน่วยก็เดินดี สูตรที่ดับเลข 0 เขาก็เคยหลุดมาแล้วนะครับ เคยหลุดมาแล้วคือกัน เขาก็เดินมาหกงวดแล้ว หลังจากที่หลุดไปนะครับเนาะ เดินมาหกงวดแล้ว สูตรที่ได้เลข 0 นี่ครับ แต่สามสูตรนี้ก็ยังเดินดีอยู่นะครับ ยังเดินดีอยู่นะครับเนาะ สามสูตรนี้ที่ดับ 1 4 6 นะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับ หากผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อน้อยนะครับเด้อ สิได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ หาสูตรดีๆ ให้เอฟซีได้รับชม ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางการคำนวณไปตามสูตรนะครับเนาะ จะดับอยู่หรือบ่อยู่ อันนี้ก็บ่รู้บ่ทราบนะครับเนาะ เฮ็ดไปตามสูตร คำนวณไปตามสูตรเท่านั้นนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ